เชฟสาวทะลุมิติ บทที่ 22 เก็บวัตถุดิบล่าหมูป่า ทั้งสามกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นภูเขาอู่อีซานมาได้สักพักโดยที่ยังไม่ได้พบแม้แต่เงาของจอมยุทธ์ท่านอื่น นั่นก็หมายความว่าจอมยุทธ์ท่านอื่นคงจะไปกันไกลแล้ว
เอายังไงดี พวกเราจะไปทางไหน
เยว่สือเอ่ยถามขึ้น
ข้าว่าลองสำรวจแถวนี้ก่อนจะดีกว่านะ ขึ้นภูเขาไปไกลข้าเกรงว่าจะกลับไม่ทันการ
ความคิดเห็นของซิงถิงนั้นมีเหตุผล พวกเขาไม่ควรเสียเวลาเดินทางไปไกลมาก เนื่องจากไม่มีวิชาตัวเบาทำให้เสียเวลาเดินทางมากกว่าคนอื่นไปเกือบครึ่งหนึ่งทีเดียว ดังนั้นพวกเขาจึงลองค้นหาวัตถุดิบที่คิดว่าจะนำมาทำอาหารได้แถวๆนี้แทน
ถามจริงเถอะ จะรู้ได้ยังไงว่า อันไหนมันกินได้บ้างเนี่ย
เยว่สือที่เดินตามหลังสุดคอยทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้สหายบ่นอุบ มองไปทางไหนเขาก็เห็นแต่ใบไม้ ใบหญ้า และต้นไม้แข็งๆที่ดูทานไม่ได้สักอย่าง แถมสัตว์ป่าก็ยังไม่เจอแม้แต่ตัวเดียว เป็นเพราะคงตกใจหนีหายไปซ่อนกันหมดตอนที่จอมยุทธ์ที่มุ่งหน้ามาก่อนผ่านไปแล้วแน่ การออกมาตามหาวัตถุดิบในป่ากับเวลาเพียงแค่สองก้านธูปนี่มันโจทย์หินแท้ๆ
มีสิ นี่ไงข้าเจอแล้ว
ซิงถิงเอ่ยก่อนจะเดินตรงไปหาบางสิ่งบางอย่างที่นางคุ้นเคย
เห็ดโคน
ใช่แล้วล่ะ
นางยิ้มแก้มปริก่อนจะใช้มีดพกตัดเห็ดเก็บใส่ตะกร้าสานที่สะพายอยู่ข้างหลัง อู๋ซวนกับเยว่สือเองก็มาเก็บเห็ดโคนใส่ตะกร้าสานของตัวเองไปด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ข้าว่าข้าเจอของดีนะ
เจ้าตัวหรี่ตามองบางสิ่งที่เจอบนต้นไม้ เมื่อเห็นว่าใช่อย่างที่เขาคิด ร่างผอมก็กลายสภาพเป็นเหมือนลิงปีนต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว
ซิงถิงซิงถิงมีไข่นกด้วยหรอ
ไข่นกหรือ เอาลงมา
ซิงถิงตะโกนตอบคนข้างบนอย่างดีใจ เพราะไข่เป็นวัตถุดิบที่ทำอาหารได้หลายอย่างเลยทีเดียว เมื่อเยว่สือได้รับคำตอบ เขาก็ใช้มือค่อยๆไปคว้าเอามาทั้งรังก่อนจะปีนลงจากต้นไม้กลับไปหาสหายสองคนที่ยืนรออยู่
นี่เจ้าเอามาทั้งรังเลยหรือ
ใช่ เอาไปแต่ไข่แล้วจะเก็บยังไงเล่า เดี๋ยวก็แตกหรอก
ซิงถิงพยักหน้าพลางเอ่ยขอโทษพ่อนกแม่นกในใจ
มีหกลูกแบ่งกันไหม
เจ้าเอาไปเถอะ ลูกมันเล็กแบ่งคนละสองลูกคงไม่พอทำอันใด
อู๋ซวนเอ่ยปฏิเสธเยว่สือเองก็เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ไข่นกทั้งหกลูกจึงตกเป็นของซิงถิงเพียงผู้เดียว ด้วยความที่ต้องระวังไม่ให้ไข่นกแตก ซิงถิงจึงต้องเอาใบไม้ใหญ่มาห่อหุ้มรังนกเอาไว้อีกหลายชั้นและรัดด้วยเชือก ก่อนที่จะย้ายหินเหล็กไฟไปอยู่ที่ตะกร้าของอู๋ซวนแทน แล้วออกเดินทางกันต่อ
มีพริกอยู่ตรงนั้น
ซิงถิงหันไปทางที่อู๋ซวนมองทันที ซึ่งมีพุ่มไม้ขนาดเล็กออกดอกสีขาวแกมเหลืองอ่อนหลายดอกอยู่
ต้นพริกป่าจริงด้วย เจ้าสายตาดีมากอู๋ซวน
ซิงถิงยิ้มร่าแล้วเดินเข้าไปเก็บเมล็ดพริกสีเขียวแกมเหลืองทันที นางเห็นว่าดอกพริกนั้นกำลังออกดอกสีขาวสวย แม้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอันใด แต่นางก็เก็บเผื่อมาด้วย
ทางนั้นข้าเห็นผลผิงกัวเวินด้วยล่ะ
เยว่สือที่ปีนต้นไม้ไปมองสำรวจโดยรอบตะโกนลงมาพร้อมชี้ไปยังทิศที่ตัวเองเห็น พวกเขาไม่รอช้าเดินไปยังทิศที่เยว่สือบอกทันที ก็พบกับต้นผิงกั่วเหวินจริงๆแถมผลยังดกและสุกกำลังได้ที่แล้วด้วย ทำให้ได้กลิ่นเนื้อหอมเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งลอยออกมา นางจัดการเลือกผลที่สุกกำลังดีสามผลเก็บเข้าตะกร้าสานของตัวเอง ส่วนเยว่สือนั้นหยิบลงมากินหนึ่งผล พลางพยักหน้าอย่างพึงพอใจกับรสชาติที่หอมหวาน
เจ้าเอาผลไม้ไปทำไม
เผื่อเอาไว้เฉยเฉย
นางตอบอู๋ซวน ตอนนี้ขอเพียงแค่อะไรที่เป็นวัตถุดิบจะใช้หรือไม่ใช้นางก็ขอเก็บเอาไว้ก่อน
เหมือนข้าได้ยินเสียงบางอย่างนะ
เยว่สือที่กำลังเคี้ยวแก้มตุยเอ่ยพลางม้วนคิ้วแล้วเงี่ยหูฟัง พบว่าเสียงนั้นดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ
รีบหนีกันเถอะ ข้างหน้าเหมือนจะมีคนประลองยุทธ เฮ้ย
เยว่สือที่ยังพูดไม่ทันขาดคำร้องเสียงหลงพร้อมกระโดดหลบเส้นพลังที่เขามองไม่เห็นสายหนึ่งได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็ถูกลมปาดเสื้อส่วนหน้าออกขาดเป็นทางยาว ต้นไม้ใหญ่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเขาถึงกับถูกโค่นล้มเป็นทางยาวหลายสิบต้น หากเมื่อสักครู่เขาหลบไม่ทัน เยว่สือไม่อยากจะคิดสภาพของตัวเอง
อะไรกัน
ซิงถิงถึงกับหัวใจตกถึงตาตุ่ม เมื่อมองสภาพต้นไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นลงได้อย่างง่ายดายอย่างไม่เชื่อสายตา เมื่อสักครู่นางเองก็หลบต้นไม้ที่เอนลงมาทางนางได้อย่างหวุดหวิดเช่นกันด้วยสัญชาตญาณที่ถูกเฉิงเหลิงช่วยฝึกทำให้ประสาทสัมผัสไวกว่าปกติ ทัศนียภาพที่ถูกทำให้โล่งเตียนภายในพริบตาทำให้เบื้องหน้าของพวกเขาปรากฏชายรูปร่างกำยำถือมีดปังตอเล่มใหญ่ยืนอยู่ ใบหน้าของเขามีรอยบากขนาดใหญ่คาดผ่านเสริมให้ดูน่าเกรงกลัว ห่างจากเขาไม่กี่คืบมีร่างของจอมยุทธ์ผู้หนึ่งกำลังกระอักเลือดคำโตเพราะโดนพลังภายในกระแทกเข้าร่างกายอย่างจังจนอวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บ แม้จะไม่ถึงตายแต่ก็สาหัสเอาการจนไม่อาจจะลุกขึ้นยืนไหว
ซิงถิงอูส่วน ไม่ต้องกลัวนะ ข้าปกป้องพวกเจ้าเอง
เยว่สือที่กลัวจนตัวสั่นมายืนขวางหน้าซิงถิงและอู๋ซวนเอาไว้เมื่อสายตาดุดันนั่นจ้องมาที่พวกเขา ก่อนที่ร่างกายกำยำจะก้าวเข้ามาช้าๆแลดูน่ากลัว ดาบของเยว่สือที่ถูกชี้ไปข้างหน้าสั่นเกร็งไม่แพ้ขาของเจ้าตัว เขาถือคติที่ว่าหากไม่มีทางชนะจะไม่เสี่ยงเด็ดขาด แน่นอนว่าชายตรงหน้าเขาตอนนี้ เขาไม่มีความสามารถจะเป็นคู่มือได้แม้แต่หนึ่งกระบวนท่า หากประมือกันจริงๆคงไม่พ้นมีสภาพเหมือนจอมยุทธ์ผู้นั้น แค่คิดเยว่สือก็กลัวเจ็บแล้ว แต่เยว่สือรู้สึกแปลกใจที่ไม่สามารถสัมผัสถึงไอสังหารของชายร่างกำยำตรงหน้าได้ อู๋ซวนที่มีสติที่สุดมองรอบกายตัวเอง เขาเองก็รู้สึกเกร็งจนมือเย็นเฉียบ สมองพยายามคิดหาหนทางหนี แม้จะเสี่ยงแต่ก็ต้องลองดู อู๋ซวนเด็ดผลผิงกั๋วเหวินมาไว้ในมือสองผลก่อนจะเอ่ยเบาๆกับสหายทั้งสอง
ทันทีที่ข้าให้สัญญาณรีบวิ่งเข้าป่าไปทางซ้ายมือ
ซิงถิงและเยว่สือพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมกัน ก่อนที่อู๋ซวนจะปาผลผิงกั๋วเหวินสองผลในมือใส่จอมยุทธ์ร่างกำยำทันที เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
วิ่ง
จอมยุทธ์รูปร่างกำยำหยุดฝีเท้าแล้วใช้มือรับผลผิงกั๋วเหวินที่ถูกปามาเพราะเกรงว่าหากปล่อยมันตกพื้นจะทำเสียของ แต่ทว่าเมื่อหันกลับมาก็เห็นเพียงแผ่นหลังบุรุษสามคนที่ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ปากหนาทำท่าจะเอ่ยแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อทั้งสามวิ่งหน้าตั้งหนีเขาเข้าป่าไปโดยอาศัยต้นไม้ใหญ่บดบังจนลับสายตา
ข้าแค่จะบอกว่าที่นี่มีคนอันตรายอยู่ให้รีบกลับไป
เสียงใหญ่แหบพูดออกมาเบาๆเหมือนพูดกับตนเอง
นี่พวกเราพ้นหรือยัง
เยว่สือเอามือยันต้นไม้ยืนหอบหายใจถี่ๆ เมื่อวิ่งหนีมาไกลพอสมควร สหายทั้งสองของเขาตอนนี้ก็มีสภาพไม่ต่างกันเท่าไรนัก
น่าจะพ้นแล้วนะ
ซิงถิงไถลตัวลงนั่งกับพื้นพิงต้นไม้ใหญ่อย่างหมดแรง
ไม่เห็นเขาตามมา
ค่อยยังชั่ว
เยว่สือถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วไถลตัวนั่งลงเช่นกัน
เอายังไงกันต่อดี หากเข้าไปลึกกว่านี้คงไม่ได้แล้ว ไม่เช่นนั้นกลับไปไม่ทันสองก้านธูปแน่
รีบหาวัตถุดิบจากแถวนี้แล้วกลับกันเถอะ
ซิงถิงและเยว่สือพยักหน้าเห็นด้วย นางยันตัวเองลุกขึ้นแล้วปัดเศษดินที่ติดอยู่ตามตัวออก
ข้าอยากได้เนื้อสัตว์สักอย่าง แถวนี้จะพอมีไหมนะ
เนื้อสัตว์หรือ อาจข้าว่าเราไม่ต้องตามหาแล้วละมันมาหาถึงที่เลย
เยว่สือยกนิ้วชี้ไปข้างหน้าตน สหายจึงมองตามไปทันที หมูป่าสีดำตัวอ้วนใหญ่กำลังมองมาที่พวกเขา เหนือปากของมันมีเขี้ยวยาวสองข้างเสริมความดุดัน มันสะบัดศีรษะเหมือนกับไม่พอใจที่พวกเขามาบุกรุกถิ่น ขาหลังตะกุยเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่เต็มที่ แม้จะยังไม่หายเหนื่อยจากที่วิ่งหนีมา แต่ทั้งสามก็รีบลุกขึ้นมาตั้งตัวทันที
ฮ่าฮ่าไอ้มีหมูป่ากินแน่
เยว่สือใช้ลิ้นเลียริมฝีปาก มองเจ้าหมูอ้วนตาเป็นประกาย ซิ่งถิงเองก็เช่นกัน คราวนี้คงได้วัตถุดิบหลักสำหรับทำอาหารแล้ว นางดึงมีดสั้นที่เฉิงเหลิงให้มาถือเอาไว้ในมือและตั้งท่าเตรียมพร้อม
เอาอย่างไรดี
ซิงถิงลังเลเล็กน้อยไม่รู้จะใช้วิธีอันใดจับเจ้าหมูป่าตัวนี้ดี
ไม่ต้องคิดมากหรอกน่าเดี๋ยวข้าจัดการเอง
เจ้าหมูป่าไม่มีท่าทางกลัวแม้แต่น้อย มันพ่นลมออกจากรูจมูกใหญ่ ก้มศีรษะลง และตะกุยขาหลังเร็วขึ้นกว่าเดิม ไม่ทันที่จะให้เยว่สือมาถึงตัวมันก็พุ่งเข้าปะทะด้วยทันที เยว่สือถึงกับนึกหวั่นๆด้วยขนาดตัวกับความเร็วที่พุ่งเข้ามาของเจ้าหมูป่า เมื่อใกล้จะปะทะกันเข้าจริงๆเยว่สือก็เปลี่ยนทิศทางหลบไปด้านข้าง ต้นไม้ที่ถูกพุ่งชนสั่นไหวอย่างแรง พลันเกือบถูกโค่นล้มแต่เจ้าหมูป่ากลับมีเพียงรอยถลอกเลือดซึมเล็กน้อย มันสะบัดหัวไล่ความมึนงง ก่อนจะหันมามองซิงถิงที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างเกรี้ยวกราด
หมูบ้าอะไรทำไมถึงแรงเยอะอย่างนี้ฟะ
เยว่สือถึงกับกลืนน้ำลายลงคอดังอึก ดีที่เมื่อสักครู่เขาตัดสินใจหลบ ไม่เช่นนั้นมีเจ็บตัวเป็นแน่
ซิงถิงระวัง
อู๋ซวนที่อยู่ใกล้ซิงถิงรีบคว้าตัวนางหลบทันควัน จังหวะที่หมุนตัวหลบผ่านซิงถิงใช้มีดสั้นโต้กลับจนมันได้รับบาดแผลไปหนึ่งแผลเป็นทางยาว แต่ไม่ลึกเท่าไรนักเพียงแค่บาดหนังเท่านั้น มันส่งเสียงร้องทีหนึ่งก่อนตั้งท่าจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ซิงถิงกำมีดแน่นเตรียมพร้อมรับมือเมื่อนางเห็นมันตั้งเป้าหมายมาที่นาง ขณะที่อู๋ซวนหยิบเชือกออกมาทำเป็นเงื่อนสำหรับกับดัก
เยาสือล่อมันเอาไว้
ได้
เมื่ออู๋ซวนกล่าวจบเยว่สือก็รับคำพร้อมกับพุ่งตรงเข้าใส่เจ้าหมูป่าทันที ดาบคมกริบสะบัดไปเบื้องหน้าแหวกผิวหนังสีดำให้เห็นเนื้อสีแดงสดภายใน เสียงร้องอย่างเจ็บปวดร้องลั่นพลอยให้นกบนต้นไม้ตกใจจนตีปีกหนี สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้นั่นก็คือก่อนเริ่มงานประลองเทศกาลอาหารประลองยุทธ์ ภูเขาลูกนี้ถูกปกคลุมด้วยกลิ่นควันชนิดหนึ่งซึ่งทำให้สัตว์ป่าเกิดอาการคลั่งและมีเรี่ยวแรงมากกว่าปกติหลายเท่าตัว ดวงตาสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำจ้องมองเยว่สือเขาถอยหลังไปหลายก้าวเมื่อเห็นท่าทางของหมูป่าที่แปลกๆไป
แค่หมูแน่จริงก็เข้ามา
เจ้าหมูป่าที่ถูกท้ามันคำรามในลำคอเหมือนตอบรับ ก่อนที่จะพุ่งตรงใส่ผู้ท้าทายอีกครั้ง
ข้าล้อเล่น ไม่ต้องเข้ามา
เยว่สือถึงกับกระโดดหลบเป็นพัลวัน
นี่มันหมูบ้าชัดๆ อู่ส่วนเจ้าทำอะไรก็เร็วๆเข้าสิ
วิถีดาบถูกวาดออกไปข้างหน้าปะทะกับเจ้าหมูป่าจนเขี้ยวใหญ่ข้างหนึ่งของมันหัก แต่ทว่ามันก็ยังไม่ยอมแพ้ออกแรงดันเยว่สือจนถอยหลังไปหลายก้าว เยว่สือถึงกับต้องเค้นลมปราณออกมาใช้ หากไม่แล้วเขาคงจะรับมือไม่อยู่ ถ้าเกิดเป็นหมูป่าธรรมดาป่านนี้เขาเอาชนะมันได้แล้ว แต่เจ้าหมูตัวนี้เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ซิงถิงเห็นเยว่สือกำลังรับมืออย่างลำบาก เรี่ยวแรงของเยว่สือนั้นน้อยกว่าทำให้ถูกดันถอยหลังไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบชิดกับต้นไม้ใหญ่ ซิงถิงจึงตัดสินใจถือมีดวิ่งเข้าไปช่วยทันที
อย่าสิงถิง
อู๋ซวนเบิกตากว้างเมื่อเห็นร่างเล็กวิ่งออกไป เขารีบโยนเชือกที่ผูกติดกับหินข้างหนึ่งให้ไปคล้องบนกิ่งไม้ที่แลดูแข็งแรงพอตัว น้ำหนักของหินถ่วงให้ปลายเชือกตกลงมา อู๋ซวนหันไปมองที่นางอย่างร้อนใจ ซิงถิงแทงมีดสั้นเข้าไปในรอยแผลที่เยว่สือทำเอาไว้ เสียงร้องอย่างเกรี้ยวกราดดังขึ้นอีกครั้งพลางกำลังจะเปลี่ยนเป้าหมายมาโจมตีคนร่างเล็กแทน
วิ่งมาหาข้า
ซิงถิงที่กำลังตื่นตระหนกเพราะถูกสะบัดตัวออกจนไม่ทันได้ดึงมีดที่เสียบคาตัวของมันออกมา วิ่งกลับไปหาอู๋ซวนตามที่เขาบอกทันที
จับปลายเชือกอีกข้างไว้
ปลายเชือกหรือ
ซิงถิงที่วิ่งก้มหน้าแหงนหน้าขึ้นมามองเห็นปลายเชือกเส้นหนึ่งที่พาดผ่านกิ่งไม้ห้อยลงมา นางเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นก่อนจะกระโดดลอยตัวไปคว้าปลายเชือกเอาไว้ทันที อู๋ซวนที่รอจังหวะเหมาะอยู่แล้วควงห่วงเชือกในมือ โอกาสมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากพลาดซิงถิงต้องถูกพุ่งชนแน่ เขากำเชือกให้แน่นขึ้นก่อนจะขว้างออกไปอย่างไม่ลังเล
รีบดึง
สิ้นเสียงการให้สัญญาณของสหาย ซิงถิงก็ออกแรงดึงสุดแรงทันที เชือกที่ถูกทำเป็นห่วงรัดเข้ากับช่วงคอของหมูป่าพอดี อู๋ซวนรีบวิ่งไปช่วยซิงถิงดึงปลายเชือก เรี่ยวแรงสองคนประกอบกับใช้ต้นไม้ถ่วงแรงทำให้สามารถยกหมูป่าขึ้นจากพื้นจนมันลอยตัวห้อยอยู่บนต้นไม้ได้ เยว่สือที่เห็นจังหวะดีกระชับดาบในมือ ปล่อยลมปราณโคจรรอบกายแล้วพุ่งตัวเข้าโจมตี
ท่าไม้ตาย ดับทะลวงทวาร
ปลายดาบถูกแทงจากจุดบอบบางที่สุด ทะลุมาสู่เบื้องบนตัดขั้วหัวใจโดยบังเอิญ จังหวะที่เจ้าหมูป่าถูกทะลวงนั้นมันส่งเสียงร้องดังลั่นอีกครั้ง ก่อนที่ตัวจะกระตุกหนึ่งที พลันดวงตาสีแดงก่ำมืดลงเป็นสัญญาณของการสิ้นชีพ ทั้งสามหอบหายใจพลางยิ้มให้กันอย่างยินดี แต่ขณะที่เยว่สือดึงดาบออก สิ่งหนึ่งที่ไม่ทันคาดคิดก็พุ่งออกมาด้วย
ไม่นะ
เจ้าตัวกระโดดหลบอย่างรังเกียจแต่ไม่ทันเสียแล้ว ของเหลวอุ่นสีเหลืองพร้อมกลิ่นอันไม่พึงประสงค์กระจายเข้าเต็มอกเสื้อของเยว่สือทำเอาเยว่สือกระโดดโลดเต้นเป็นเจ้าเข้า ซิงถิงถึงกับรีบอุดจมูกตนเองทันที นางกับอู๋ซวนช่วยกันลากหมูป่าออกมาให้ไกลจากจุดเกิดเหตุ โดยมีเยว่สือที่ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เดินตามมาห่างๆเพราะสหายไม่อนุญาตให้เข้าใกล้
ข้าว่า ข้าได้ยินเสียงลำธารนะ
ซิงถิงเอ่ยขึ้น
ลำธารหรือ
เยว่สือรีบเงี่ยหูฟังทันที เสียงน้ำไหลเบาๆทำให้เยว่สือตาวาว
เดี๋ยวข้ากลับมานะ
ไม่ทันให้สหายตอบรับ ร่างของเยว่สือก็หายไปเสียแล้ว
เดี๋ยวข้าแล่เนื้อให้ เจ้าลองหาวัตถุดิบแถวนี้เพิ่มเติมก็แล้วกัน เมื่อเยลสือกลับมาจะได้กลับกันเลย
ได้
ซิงถิงเอ่ยตกลง เพราะนี่ก็น่าจะเกือบหมดเวลาหนึ่งก้านธูปแล้ว นางรีบเดินหาสำรวจรอบๆทันทีโดยไม่ให้ไกลจากอู๋ซวนมากนัก ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ลำต้นตั้งตรง เปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาลอมม่วง นางไม่ค่อยแน่ใจเสียเท่าไรว่าใช่สิ่งที่ตนเองคิดหรือไม่จึงถอนทั้งต้นมันขึ้นมาเพื่อดูราก รากอวบเป็นรูปทรงกระบอกแยกออกเป็นแขนงผิวเปลือกภายนอกเป็นสีน้ำตาล จากลักษณะรากแล้วนางมั่นใจว่าใช่ นี่คือตังกุยไม่ผิดแน่ซิงถิงตัดเอาไปเฉพาะส่วนของรากแล้วเดินกลับไปหาอู๋ซวนที่กำลังแล่เนื้อมาห่อเอาไว้ในใบไม้ใหญ่อยู่
ข้าเจอของดีด้วยล่ะ
นางยิ้มร่าแล้วแสดงสิ่งที่อยู่ในมือให้เขาดู
แบ่งกันสามส่วนนะ
อู๋ซวนพยักหน้าพลางยิ้มรับเล็กน้อยจนแทบไม่เห็นรอยยิ้มให้กับร่างเล็กที่นั่งลงไม่ไกลจากเขาเท่าไรนัก นางพยายามแบ่งตังกุยออกเป็นสามส่วนให้เท่ากันอย่างตั้งใจ กลิ่นคาวเลือดนำพาบุรุษผู้หนึ่งตามมา ร่างภายใต้ผ้าแพรสีดำบางมองเหยื่อสองคนที่อยู่เบื้องล่าง มือซีดเปิดผ้าแพรด้านหน้าของตัวเองออกเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนพลางแสยะยิ้มทำให้ใบหน้าที่ปกติพลอยดูบิดเบี้ยว ดวงตาตี่ขึ้นจนแทบไม่เห็นตาดำ ลิ้นยาวแลบออกมาเลียริมฝีปากที่แห้งผากก่อนที่มือซีดจะกุมกระบี่ข้างกาย
เลือด อ้า คนร่างเล็กดูน่าอร่อยยิ่งนัก ข้าขอชิมเลือดหน่อยก็แล้วกัน
ทางด้านของเยว่สือเขาเดินไปไกลพอสมควรก็พบกับลำธารเข้าจริงๆ เขาไม่รอช้าที่จะรีบกระโดดลงไปล้างเนื้อล้างตัวทันทีเยว่สือพยายามชำระกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกให้หมด รวมถึงขัดดาบของเขาด้วย
ท่านพี่ เป้าหมายมาแล้ว
อืม
เงาสองร่างที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ใหญ่มองมาที่บุรุษในลำธาร ก่อนผู้เป็นพี่จะเอ่ยสั่งน้องชาย
จัดการซะ
แล้วอีกสองคน
ค่อยไปตามจัดการอีกที
ธนูที่อยู่ภายในมือถูกง้างขึ้นเล็งไปยังเป้าหมาย
หืออะไร
เยว่สือเงยหน้าขึ้นมองฟ้าเมื่อเห็นแสงเหมือนกับลูกไฟ พลางทำหน้านึกก่อนจะนึกออกว่านี่เป็นสัญญาณมาจากจุดรวมตัว
หมดหนึ่งก้านธูปแล้วหรือ ต้องรีบกลับ เฮ้ย
หากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ